ท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่องหม่าม้า Thai Kitchen กันนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีทำต้มน้ำขิงกันนะคะ ก็ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็มีขิง ขิงอันนี้เราเราเอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หรือไม่งั้นก็จะทุบก็ได้นะคะ บางคนเขาก็จะใช้ทุบเอา แต่เราเราจะใช้หั่นหั่นบางๆนะคะ ก็ใช้ได้ละจ้ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะเราก็เอาขิงเนี่ยนะคะมาต้มน้ำนะคะ น้ำเนี่ยนะคะเราจะใช้ประมาณสามลิตรนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ตั้งแล้วก็เปิดแก๊ส เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ ส่วนไฟนี้เราจะใช้ไฟกลางถึงไฟอ่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ห้ามใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำขิงขิงลงไปเลยค่ะ ค่ะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ขิงลงไปเลย ค่ะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วถึงจะใส่น้ำตาลนะคะ เราก็จะเปิดไฟประมาณไฟกลางถึงไฟอ่อนนะคะ เปิดแรงกว่านี้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวหม้อเขาจะล้นนะคะ ค่ะ ก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ สีเขาเริ่มสวยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงนี้เราจะใช้สองขีดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำสามลิตรนะคะ น้ำตาลทรายแดงสองขีดนะคะ สูตรของเรา บางท่านก็จะใส่ใบเตยนะคะ แต่ของสูตรของเราไม่ต้องใส่อะค่ะ เอาแบบนี้เลยเพียวๆเลย หอมอร่อย แล้วก็รสชาติก็กลมกล่อม อันนี้เราจะใส่ตัดเกลือป่นไปสักนิดนะคะ เพื่อที่รสชาติจะได้กลมกล่อมนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เลย อันนี้สรรพคุณของเขานะคะ แก้เจ็บคอ แก้ร้อนในนะคะ เหมาะเลยค่ะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ต้มทานได้เลย ไม่ยากด้วย ง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ พอต้มแล้วน้ำก็จะงวดลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็รสชาตินี้เข้มข้นอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะ อย่าลืมนะคะ แก้เจ็บคอ แก้ร้อนใน แก้หวัด แก้ไอได้หมดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันโต๊ะอาหารนะคะ ค่ะ เราก็มาทำให้ดูกันแล้วนะคะ น้ำขิงร้อนๆเลยจ้า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ